ทรงสปอร์ตมี paddle shift ด้านหลัง จะเป็นเบาะผ้าสลับกับตัว Alcantara นะคะ มาค่ะ รถสวยเข้าใหม่กับคันนี้เลยค่ะ Honda City เครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะลูกค้า เป็นตัว อาร์ เอส นะคะ มาในราคาสุดพิเศษ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าสุดๆ รถใหม่ใช้งานน้อยนะคะ ที่สำคัญราคาดีด้วย ลูกค้าประหยัดไป สองแสน กว่าบาทเลยนะคันนี้นะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์คุ้มค่ามากๆนะคะ และที่สำคัญตัวนี้รองรับ อี ยี่สิบ ด้วยนะ ได้มาเป็นเครื่องพันเทอร์โบนะคะ สีขาวเดิมๆเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นสีดำ piano black มาพร้อมกับโลโก้ อาร์ เอส ชุดแต่งของเขานะคะ ลูกค้าค่ะ แล้วก็ตัวไฟนะ เป็นไฟใหม่ minor change แล้วค่ะ ลูกค้ามาพร้อมกับ fog lamp ด้านล่างนะคะ แล้วก็ชุดแต่งด้านล่างของเขานะคะ จะเป็นลาย Kevlar อันนี้คือเดิม standard จากศูนย์เลยค่ะ ลูกค้า ในส่วนของด้านข้างนะคะ เป็นแม็กเดิมๆจากศูนย์ ฮอนด้า เลยค่ะ ลูกค้ามาพร้อมกับแม็กขอบ สิบหก ยางปีใหม่ ตัวกระจกนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเรียบร้อย ตัวเปิดจะเป็น keyless สองฝั่งนะคะ ติดกันสาดมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังแล้วก็กล้องมองหลังด้วยโฉมห้าประตูบอกเลยว่านี่ข้างในกว้างมากและที่สำคัญสะอาดเรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์แม่แรงต่างๆ ได้มาครบเลย แผงลงด้านหลังนะคะ นี่ไม่ช้ำไม่โทรมสามารถพับตัวเบาะลงไปได้นะคะ หกสิบ สี่สิบ นะลูกค้า เรามาดูภายในกันบ้างลูกค้าค่ะจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยเพื่อความสปอร์ตของตัวรถนะคะ ตัวจอ standard เดิมๆจากศูนย์โหมดแอร์ auto นะคะพวงมาลัย multifunction สองฝั่งนะคะสามก้านทรงสปอร์ตมี paddle shift ด้านหลัง ในส่วนของตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้าสลับกับตัว Alcantara นะคะ ได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีโหมด econ มาให้ด้วยนะคะ เพื่อความประหยัดเนาะมาค่ะด้านหลังกันบ้าง นั่งสบายค่ะ ไม่ติดหัวไม่ชนนะคะ เป็นแบบ วี ไอ พี มีที่พักแขนมาให้ช่องใส่แก้วน้ำแยกแบบชัดเจน ย้ำอีกทีใครที่สนใจนะคะไอ้บอกเลยไม่ควรพลาดกับ City ปี สองพันยี่สิบสอง ตัว อาร์ เอส เครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบคันนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไอฝากไว้ด้วยใครสนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด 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 สี่ หรือเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ ที่ดรีมคาร์ by กฤษฎากู๊ดคาร์ฝากไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย